ไอซ์นะคะ พี่พลอยจาก Player นะคะ ไม่อาจห้ามรักค่ะ
วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านดอกไม้กันนะคะมาพูดถึงดอกไม้กันหน่อยว่าดอกไม้สัก3อย่างที่เราชอบมากที่สุดมีอะไรบ้างและเพราะอะไรคะ
วันนี้ ค่ะ ดอกไม้ที่ชอบมาตลอดเลยนะคะ ก็จะมี peony ค่ะ แล้วก็จะมีกุหลาบ กุหลาบจริงๆ เป็นคนชอบกุหลาบขาวแดงแล้วก็น้ำเงิน เป็นคนชอบกุหลาบน้ำเงินมาก คือกุหลาบน้ำเงินจะมีความลึกลับ
อืม
จะมีความน่าค้นหา และเรารู้สึกว่ามองกุหลาบน้ำเงินแล้วมันคือความ forever สำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ชอบไฮเดรนเยียเพราะว่าเป็นดอกไม้ที่เรารู้สึกว่ามันสำหรับเราคือ positive แล้วก็เป็นดอกไม้ที่แสดงถึงความเข้าใจความอบอุ่นค่ะ ก็เป็น3ดอกไม้ที่เราชอบตลอดกาลค่ะ
เกิดว่าเลือกดอกไม้ได้สักอย่างหนึ่งให้กับใครก็ได้นะ4คนของเราใน Player เนี่ยอยากเลือกดอกอะไรให้ใครคะ
Peony ค่ะ เลือกให้น้องเหมือนฝันค่ะ เพราะว่า peony มันมีลักษณะที่ดูแบบฝันฝัน ในมุมของหนูมันคือ dreamy มันคือความแบบสวยงามบอบบาง แต่ก็ยังมีความซุกซนซ่อนอยู่ข้างในกลีบของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคปิดท้ายหน่อยปิดท้ายหน่อย
ค่ะ ก็ฝากติดตามนะคะ ซีรีส์เรื่อง Player ค่ะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องปันว่าจะพิชิตใจพี่พลอยได้ไหม พี่พลอยจะรอดพ้นจากการเล่นเกมของเขาไหม ก็อยากให้ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกๆคนนักแสดงทุกๆคนในเรื่องนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย